อ่าสวัสดีครับพี่นุชอ่าเห็นได้ยินว่าได้ทานผลิตภัณฑ์ของ อี เอฟ เอ แล้วมีความรู้สึกยังไง รบกวนช่วยแชร์ให้ด้วยครับผม
อ๋อ อันนี้เป็นการกินรอบที่สองนะคะ รอบแรกเนี่ยพี่กินเพื่ออยากสวยอยากงามเฉยๆ แต่ตอนรอบแรกที่กินก็ผลเนื่องมาจากเรากินอัลฟาฟาเราป่วยแล้วเราดีขึ้น พอมาเจอ อี เอฟ เอ ก็บอกว่ากินแล้วสวยเนาะ ผิวสวยเต่งตึงอะไรทุกอย่างพี่ก็เลยกิน ก็กินมาเรื่อยๆแหละพอเศรษฐกิจมันมันไม่ไหวพี่ก็เริ่มลดลงไม่กิน อี เอฟ เอ ก็กินแต่อัลฟาฟาเสร็จแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งมันก็ปวดหัวเข่า ปวดมากเลย ปวดจนพี่เดินไม่ได้ บางทีจะพับจะงอขาก็ไม่ได้เลย อันนี้พี่ก็เลยเข้ามาที่ศูนย์บอกนิ่มพี่ปวดหัวเข่า มันจะเกี่ยวกันไหมว่าพี่ขาดตัวไหน นิ่มก็เลยบอกว่าให้ให้พี่กิน อี เอฟ เอ นะ ก็เลยซื้อขวดใหญ่กลับไปกิน กินวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม วันละเม็ดนะคะ พอวันที่สามปั๊บ ไม่รู้สึกปวดที่หัวเข่าเลย แล้วตัวเองก็เลยเช็คว่าดูซิว่าวันไหนมันจะหาย ก็นับไปอีก วันที่สี่ วันที่ห้า วันที่หก หกเม็ดนะคะ วันที่หกไม่มีอาการอะไรเลย จนปัจจุบันก็ไม่มีอาการอะไร ก็เลยมาที่ศูนย์ก็มาบอกกับนิ่มกับคุณจักริดเนี่ยนะคะว่าโอ้ดีจริงๆเลยพี่รู้แล้วว่าดีจริงๆ เมื่อก่อนเนี่ยพี่กินแค่อยากสวยอยากงามเท่านั้นเองนะคะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ